นายวันชัยจันทร์พรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ออกหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมือง โดยมีนายสามารถสุวรรณมณีนายอำเภอเมืองอุดรธานีและคณะให้การต้อนรับ ซึ่งการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งวันนี้มีผู้แจ้งความจำนงบริจาคโลหิต หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ผ่านการคัดกรอง หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ได้โลหิต ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ซีซีค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตอันเป็นกุศลบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทย ซึ่งมีผู้แสดงความจำนงขอบริจาคดวงตา ยี่สิบ คน บริจาคอวัยวะ ยี่สิบ คน ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้มีผู้เข้ารับการบริจาคโลหิตลดลง ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนโลหิตไม่เพียงพอกับความต้องการของโรงพยาบาล ที่จะนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วย สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลอุดรธานี และโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมกันออกรับบริจาคโลหิตในสถานที่ราชการ อำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอ เพื่อนำโลหิตที่ได้มาสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเร่งด่วน กรณีที่ประสงค์จะร่วมบริจาคโลหิต ท่านสามารถเดินทางไปบริจาคได้ที่ห้องรับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลอุดรธานี เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์สี่สอง สองสี่สาม สามหกสาม ต่อ หนึ่งสองห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งสองห้าสอง ค่ะ